เฮลโล สบายดีทุกคน มามามาเฮ็ด French fries แซ่บๆกินนำกัน สูตรนี้มันกรอบนอกนุ่มใน ทำอิฐเราก็เอามันฝรั่งมาปอกกาบออกให้เรียบร้อย แล้วเราก็มาตัดเป็นตอนยาวๆ บ่ต้องบางหลายแล้วก็บ่ต้องหนาหลายเด้อพวกเจ้า หลังจากเราตัดเรียบร้อยแล้วเราสิไปแช่น้ำเมี้ยนเนาะ อยู่ในน้ำนี่น้ำใส่กระซาม แล้วเราก็เอาน้ำส้มสายชูใส่ลงไปจักสองช้อนโต๊ะ แล้วเราก็เอามันฝรั่งที่เราซอยไว้นะใส่ลงไปแล้วก็แช่ปะไว้สิบห้านาที หลังจากเราแช่มันฝรั่งสิบห้านาทีผ่านไปแล้วแล้วเราก็เสิร์ฟขึ้นมามาเช็ดให้มันแห้ง เปิดไฟกลางขึ้นแล้วก็เอามันฝรั่งที่เราเช็ดแห้งเรียบร้อยนะใส่ลงไปเลย หลังจากเราทอดมันฝรั่งเหลืองน้อยหนึ่งเนาะให้มันกรอบน้อยหนึ่งแล้วเราสิเสิร์ฟมันฝรั่งขึ้นมา เสิร์ฟขึ้นมาใส่จานไว้ก่อนเนาะ หลังจากเราเสิร์ฟขึ้นมาเบิดแล้วแล้วน้ำมันโตโตเก่าเรานี่นะเราต้องเปิดไฟขึ้นไปให้มันร้อนให้น้ำมันมันร้อนๆแล้วเราก็เอามันฝรั่งโตเราตักขึ้นไว้หั้นนะ ทอดลงไปเลยแบบ เราอยากได้ความกรอบนอกนุ่มในของมันเนาะเราทอดจนว่ามันสิเหลืองดี หลังจากข้อยทอดไปได้ระยะหนึ่งมันฝรั่งของข้อยก็เหลืองเป็นที่พอใจแล้วเนาะข้อยก็สิเสิร์ฟขึ้นมาใส่อั่นจานเลย มันฝรั่งตัวนี้รับรองว่าสูตรนี้กรอบนอกนุ่มในพวกเจ้าเอ๋ย เป็นอันที่เรียบร้อยพวกเจ้าเอ๋ยทอดมันฝรั่งกรอบนอกนุ่มใน สไตล์แมคโดนัลด์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวแหน่เด้อ บ๊ายบาย